สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับทีเด็ดบอลบิ๊กจอร์สประจำวันที่ 9 มีนาคมนะฮะ ก่อนอื่นบิ๊กจอร์สขอสรุปผลบอลหน้า YouTube ก่อนแล้วกันนะครับ เมื่อวานนี้บิ๊กจอร์สให้นี่ไปฮะยอร์กซิตี้นะครับ สูงแรก1ลูกนะครับ เหมือนเมื่อวานก่อนเลยนะครับที่บิ๊กจอร์สให้ไปนะครับครึ่งแรกไม่มีสกอร์นะครับครึ่งหลัง เป็นสกอร์สูงนะฮะครึ่งหลังนี้รอด4เม็ดเลยนะครับสกอร์สูงครับ โดนครับครึ่งแรกไม่มีสกอร์นะฮะครึ่งแรกไม่มียิงกันเลยนะครับ และสำหรับหน้า Facebook ของ Big George นะฮะ Big George ให้ตัวนี้ไปครับนี่ มิลตันคินดอนนะฮะ สูงแรก1ลูกนะครับลองมาดูกันนะครับ มิลตัน คินดอนนี่ฮะเป็นบอลลีกวันอังกฤษนะฮะ สูงแรก1ลูกนะครับจบที่2เม็ดนะครับ กินเต็มฮะครึ่งหลัง4เม็ดนะครับ สกอร์สูงแรกและสูงเต็มเกมเลยนะครับ และสำหรับวันนี้นะฮะบิ๊กจอร์สมีทีเด็ดมาแนะนำเพื่อนๆ1ตัวก่อนแล้วกันครับหน้า YouTube นะครับบิ๊กจอร์สให้ตัวนี้เลยครับบอล ยูโรปาลีกนะฮะนี่ครับ คู่ระหว่างปอร์โต้ครับเจ้าบ้าน พบกับโอลิมปิกลียงนะฮะ ทีมเยือนครับคู่นี้เตะกันเวลาตีขออภัยครับเที่ยงคืน45นะครับเที่ยงคืน45นี่เตะกันแล้วนะฮะปอร์โต้กับลียงนะ เรามาดูสถิติของ2ทีมนี้กันนะฮะ นี่ นัดล่าสุดนะครับ ปอร์โต้ชนะ 5-3 นะฮะ ครึ่งแรก 2-1 นะครับปอร์โต้นำ 2-1 นะครับครึ่งแรก เรามาดูทีมเจ้าบ้านก่อนแล้วกันนะครับวันนี้ปอร์โต้เจ้าบ้านนะครับ10นัดหลังสุดของเจ้าบ้านนะฮะชนะ7เสมอ3ไม่เคยแพ้ใครครับปอร์โต้ และเขามีสูงแรกทั้งหมด7เกมนะครับ มี3เกมที่เสมอ 0-0 นะครับ แล้วเรามาดูทีมเยือนครับ ลียงลงเป็นยิงนะฮะลียงลงเป็นยิงนะครับ10นัดหลังสุดของเขานั้นนะฮะชนะ5เสมอ3แพ้2เกมนะฮะ เขามีสูงแรกทั้งหมด9เกมครับมีเกมเดียวที่เสมอ 0-0 นะครับ คู่นี้บิ๊กจอร์จคิดว่านะฮะครึ่งแรกน่าจะมีสกอร์นะครับ โต๊ะเปิดมา สูงแรก1ลูกนะครับน้ำสวยนะฮะ บิ๊กจอร์จเลือกกดนะครับ สูงแรกในราคา1เม็ดนะฮะ และย้ำ 0.75 ไปถ้ายังไม่มีสกอร์นะครับ บิ๊กจอร์จคิดว่าครึ่งแรกน่าจะมี1เม็ดนะฮะ อย่างต่ำครับ เดี๋ยวบิ๊กจอร์จขอแนะนำกลุ่มนะครับกลุ่มนำเล่นของบิ๊กจอร์จนะครับไม่ว่าจะเป็นบังมีนเหมยลี่เจดาวพี่เป็ดป๋าเงียม หลายท่านครับนี่ฮะกลุ่มนี้ครับ นี่ VP ของเจ๊ดาวนะฮะ ตี 4ยังมีน้ำเล่นกันอยู่เลยนะครับตี 4เพื่อนๆคนไหนนะครับสนใจเข้ากลุ่ม VIP กลุ่มนี้ของ Big Joss นะครับ แอดไลน์มาครับไลน์ Big Joss อยู่ท้ายคลิปนะครับ ไลน์ Big Joss นี่ joss_88 นะครับ อยู่ท้ายคลิปมีนะครับลายมือ Big Joss จะไม่ค่อยสวยนะครับขออภัยครับ ท้ายคลิปนี้มีไลน์ของ Big Joss ครับแอดไลน์มาได้เลยครับ Big Joss ดึงเข้ากลุ่มฟรีครับ และสำหรับวันนี้ Big Joss ต้องขอตัวก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ Big Joss ด้วยนะฮะสวัสดีครับ